อาจารย์เดชาเตือนแรง เขมรลาว ระวังจะไม่เหลือแรงงานในประเทศไทย ผลจากการคิดไม่ดีต่อศิลปะวัฒนธรรมของแผ่นดินไทย ผมเขียนเตือนฮุนเซนตั้งแต่บทความแรกๆแล้วว่า การกระทำของฮุนเซนต่อวัฒนธรรมของคนไทยนั้นจะส่งผลเสียที่ร้ายแรงที่สุดต่อประเทศเขมรในสักวันหนึ่ง ฮุนเซนยังไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของชาวสยามในเรื่องความรักชาติและความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของแผ่นดิน วันนี้ฮุนเซนออกมากลืนน้ำลายตัวเองและประกาศถอยออกมาหนึ่งก้าวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับมวยไทยและวัฒนธรรมไทยอีกแต่ยังโกหกประชาชนของตนเองอีกว่าได้มีการปรึกษากับผู้นำลาวและไทยแล้วว่าจะแยกประเภทมวยของแต่ละประเทศออกจากกันให้ชัดเจนให้เป็นวัฒนธรรมศิลปะการต่อสู้เฉพาะของประเทศนั้นๆกล่าวคือจะไม่พูดถึงว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของทุกมวยในชาติเอเชียอาคเนย์อีกแต่นั่นมันก็สายเกินไปแล้วเพราะศิลปะมวยไทยของประเทศไทยนั้นมันไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของผู้นำไทยเลยที่ฮุนเซนยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดหลอกประชาชนของตนฮุนเซนไม่เคยรู้เลยว่าศิลปะมวยไทยนั้นมันเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของทุกคนในประเทศไทยและคนที่เป็นตัวแทนของคนไทยก็คือสมาพันธ์มวยไทยไม่ใช่ผู้นำไทยที่จะเป็นผู้ตัดสินใจเองได้ ประเด็นที่ฮุนเซนยอมถอยออกมาเพราะปัญหาสองอย่างคือ หนึ่ง ศิลปะมวยไทยโด่งดังและมีสมาพันธ์มวยไทยมากถึงห้าทวีปและในกีฬายูโรเปียนก็จะทำการจัดการแข่งขันชกมวยไทยในทวีปยุโรปทั้งหมดและอีกไม่นานกีฬามวยไทยก็เตรียมจะถูกพิจารณาเข้าสู่กีฬาโอลิมปิกสากลที่คาดว่าจะเป็นกีฬาที่จะมีคนดูมากที่สุดในโลกและแถมตอนนี้มีการนำกีฬามวยไทยเข้าไปบรรจุในเกมเพลย์ที่รวบรวมศิลปะการต่อสู้ที่สำคัญของโลกมาทำการแข่งขันกันและมวยไทยก็จัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของศิลปะการต่อสู้ของโลกแต่ไม่มีกุนขแมร์ไม่มีมวยลาวหรือสารพัดมวยในประเทศอาเซียนจะมีแต่ศิลปะการต่อสู้ที่เป็นสากลทั่วโลกเขายอมรับเท่านั้น สอง คนเขมรตกงานนับล้านคนในทันทีและเป็นประวัติศาสตร์ที่แรงงานเขมรถูกส่งกลับประเทศมากเป็นประวัติการณ์ในยุคที่ฮุนเซนปกครองประเทศเขมรมาและตกงานจริงๆไม่ได้พูดเล่นและประเทศไทยก็เปิดด่านพรมแดนเมียนมาเรียบร้อยแล้วและจะมีแรงงานเมียนมานับล้านคนเข้ามาแทนแรงงานเขมรแบบถอนรากถอนโคนจนแทบจะหมดไปจากประเทศไทยและคนที่เข้าเลือกแรงงานเมียนมา เข้ามาทำงานในไทยก็คือเจ้าของกิจการเอกชนทั้งหมดไม่ใช่รัฐบาลไทยหรือผู้นำไทยทั้งสิ้นประเทศไทยไม่ได้ปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะครับที่จะให้อำนาจของผู้นำมีอำนาจทุกเรื่องได้และนับจากนี้ไปนอกจากจะไม่เหลือแรงงานเขมรในประเทศไทยแล้วแม้แต่ขอทานเขมรเร่ร่อนในไทยก็จะถูกกำจัดให้หมดด้วยและผลจากการคิดไม่ดีของฮุนเซนต่อศิลปะและวัฒนธรรมของแผ่นดินไทยนั้นมันจะส่งผลไปถึงลูกเมียญาติพี่น้องของฮุนเซนที่เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลในประเทศไทยคุณจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของคนสยามเมื่อเขาได้เกลียดแล้วมันหายากมากและมันจะไม่ลืมไปอีกนานภาพการเผาสถานทูตไทยในเขมรภาพคนเขมรใช้เท้าเหยียบย่ำลงในรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรอเก้ามันยังสร้างความแค้นเคืองต่อคนสยามตลอดมาและวันนี้ฮุนเซนก็ทำให้มันประทุขึ้นมาอีกครั้งและมันจะไม่มีวันที่คนสยามจะให้อภัยผู้นำเขมรแบบนี้อีกต่อไป ด้วยนิสัยของผู้นำและชาวเขมรที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณของคนแผ่นดินสยามและคอยทรยศหักหลังมาตลอดผมอ่านเกมก็ดูออกว่าเหตุใดฮุนเซนถึงได้กลายมาเป็นลูกแมวที่ดูอ่อนแอลงไปในช่วงเวลาไม่นานแม้สององค์ประกอบข้างบนที่ผมได้เขียนเอาไว้จะมีผลต่อฮุนเซนอย่างมากแล้วแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือพี่ใหญ่อย่างจีนสั่งให้ถอยและมีแนวโน้มว่าจะไม่มีคนจีนมาท่องเที่ยวที่เขมรกับประเทศลาวเลยแม้จะให้สถานทูตโปรโมทการท่องเที่ยวให้ตายก็ตามและไม่มีนักธุรกิจคนจีนคนไหนคิดจะมาลงทุนในเขมรกับลาวอีกเพราะมันขาดทุนยับเยินและธุรกิจทั้งหมดที่มาลงทุนเอาไว้มันก็เงียบเหมือนผีป่าช้ากันหมดและรัฐบาลจีนก็แบกภาระไม่ไหวกับสองมณฑลนี้ของจีน ปัจจุบันจีนมองเห็นแค่คนเขมรกับคนลาวเป็นได้แค่แรงงานชั้นต่ำที่จะให้เป็นแรงงานในภาคการเกษตรเท่านั้นที่จะผลิตอาหารส่งไปเลี้ยงคนจีนจำนวนมากในประเทศส่วนคนจีนจำนวนมากมายมหาศาลก็เตรียมทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพราะไม่อยากกลับไปประเทศจีนกันแล้วเพราะกลัวภัยสงครามจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้ที่ผู้นำจีนเริ่มเอาประเทศของตนเข้าไปสุ่มเสี่ยงในความขัดแย้งของสงครามรัสเซียกับยูเครน ปัจจุบันกองทัพไทยกำลังฝึกทหารร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกาอยู่และผู้นำกองทัพสหรัฐอเมริกายังได้ส่งจดหมายมาถึงกองทัพไทยว่าให้ส่งทหารที่เก่งเรื่องมวยไทยให้ไปสอนมวยไทยให้กับทหารสหรัฐอเมริกาอีกด้วย คนไทยหลายคนไม่เคยรับรู้ว่าตอนที่กองทัพอากาศไทยร่วมซ้อมรบกับกองทัพอากาศจีนนั้นเมื่อมีการซ้อมรบจบลงถึงขนาดที่สีจิ้นผิงต้องรีบกลับมาทบทวนกองทัพอากาศของตนใหม่ทั้งหมดเพราะเครื่องบินตระกูลเจของจีนนั้นไม่สามารถเอาชนะฝูงบินขับไล่กริพเพนของกองทัพอากาศไทยได้เลยนี่ขนาดกองทัพไทยยังไม่ได้ใช้ฝูงบินของ เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเพราะติดข้อตกลงระหว่างการใช้ฝูงบินสหรัฐเข้าร่วมฝึกรบกับกองทัพอากาศจีน ตอนนี้คนไทยและฮุนเซนควรหัดรู้เอาไว้ว่าประเทศไทยคือประเทศแรกของอาเซียนที่สามารถผลิตโดรนทางทหารได้สำเร็จและมีอานุภาพการทำลายที่สูงมากและมีหลายประเทศในยุโรปและเอเชียสั่งซื้อเข้ามามากมายแถมประเทศไทยยังสามารถผลิตโดรนทำลายเรือทางทะเลได้อีกด้วยแถมยังปรับอาวุธทั้งรถถังปืนใหญ่ให้เป็นรุ่นที่ทันสมัยทั้งหมดตอนนี้หากฮุนเซนยังห้าวเป้งและคิดจะยืมจมูกของจีนมาสร้างความขัดแย้งกับคนสยามแล้วก็ผมว่าเขมรจะสิ้นชาติเพียงชั่วพริบตาเพราะการรบในปัจจุบันนี้มันต่างจากสมัยโบราณกันไปหมดแล้วทั้งสองประเทศนี้ล้วนต้องถูกคำสาปแช่งมาจากผีบรรพบุรุษด้วยกันทั้งคู่คือทรยศหักหลังผู้มีพระคุณโลภมากและเห็นแก่ตัวทั้งคู่และจะไม่มีวันที่จะเจริญรุ่งเรืองได้จะเจริญได้แค่งูแลบลิ้นออกมาแล้วจะตกทุกข์ได้ยากไปอีกนานแสนนานและอาจจะเสียแผ่นดินทั้งหมดให้กับประเทศจีนจีนจะมาเป็นเจ้านายในขณะที่ประชาชนสองประเทศจะเป็นได้แค่แรงงานทาสเท่านั้นที่มาเนื้อหาข้อมูลโดยอาจารย์เดชานฤนาถ